กลับมาอีกครั้งกับงาน Pet Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า เตรียมตัวให้พร้อมรอบนี้ชาบูแมวมีปีกมีนัดสำคัญกับเพื่อนๆ เพราะวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ชาบูจะไปโผล่ที่บูธของ PAWTA ในงาน Pet Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เวลาเที่ยงตรง พี่ๆคนไหนอยากจับแก้มชาบูแบบนี้ หรือจับมือชาบูก็ได้เลยน้องไม่ห่วงมือนะ บูธของ PAWTA หมายเลข พี หนึ่งแปดศูนย์ อ้าวไม่ทันไรก็หลับซะแล้ว พูดถึง PAWTA แล้วเนี่ยของเขาอร่อยจริงไม่จกแมว ก่อนจะไปก็ต้องเติมพลังงานกันหน่อย วันนี้ขอรีวิวเบาๆ ทั้งแบบซองและแบบกระป๋องให้ดู PAWTA สูตร grain free เขามีสูตรเฉพาะสำหรับลูกแมวและแมวโตเลยนะ แต่ที่พี่ชาบูชอบกินเป็นประจำจะเป็นสูตรทูน่า with แซลมอน เนื้อเน้นๆเต็มคำ โปรตีนคุณภาพจากแซลมอนแท้ๆ พี่ชาบูกินได้แป๊บเดียวก็โดนน้องๆมาแย่งซะแล้ว ฮิวโก้เขี่ยชามไม่หยุดเลย ส่วนน้องบิงซูก็หยุมหัวฮิวโก้ตาต้องรีบเตรียมอีกชามนึงแล้ว น้องบิงซูจะชอบสูตรลูกแมว จะเป็นเนื้อไก่ผสมนมแพะ เนื้อหมูทานง่าย สารอาหารก็ครบถ้วนด้วย เดี๋ยวถ้าบิงซูคลอดลูกก็จะให้กินสูตรนี้เหมือนกัน บ้านไหนที่มีแมวเด็กเล็กเนี่ยไปลองกันได้นะครับ แต่แมวโตก็กินได้เหมือนกัน บางทีพี่ชาบูยังมาแอบแย่งกินเลย รับประกันความอร่อย น้องแมวในบ้านไม่เคยอยู่นิ่งแบบนี้ นอกจากตอนเสิร์ฟ PAWTA เท่านั้น เอาละครับ ใครอยากให้น้องแมวที่บ้านลอง PAWTA หรืออยากมาหาชาบูตัวเป็นๆ มาจับมือแบบนี้ ปักหมุดไว้เลยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เวลาเที่ยงตรง เจอกันที่บูธ PAWTA ในงาน Pet Expo Thailand นะครับ PAWTA พร้อม ชาบูพร้อม แล้วเพื่อนๆล่ะ พร้อมหรือยัง